หลังโกเขายังไม่นั่งกันเลยนะครับ ยืนอยู่ตลอดเลย ยืนเชียร์ก็ได้มันดีบรูโน่หลุดมาลูกนี้เดียวๆกับผู้รักษาประตูยิง ไม่เข้า แมนยูได้บุกต่อยิงเข้ามา โอ้โห เวคฮอตบล็อกให้เขาเฉย วารานตามมาเก็บงานครับ มองเห็นแรดฟอร์ดเปิดไปให้ แรดฟอร์ดโดนกระแทก หลบมาหนึ่ง โอ้ยังสกัดไปได้ เสียจังหวะไปนิดนึง เปิดเข้าไปกลาง โยนกึ่งยิงกึ่งผ่านมาบรูโน่ไม่ถึง เริ่มต้นเกมแมนยูทำได้ดีกว่า แค่จังหวะนี้แหละ หลังจากนั้นก็โดนบาร์ซ่าบุก แล้วก็ทำเสียลูกจุดโทษครับ เลวันดอฟสกี้ดวลเดี่ยวกับเดกา ชมบรรยากาศไปยาวๆจนจบคลิปไปเลยครับ เลวันขยับแล้วครับซอยเท้า ยิง โอ้ยปัดได้ แต่ว่ามันเข้า